มา ชิว ไปกันเรื่อยๆครับสามร้อยหกสิบ สอง combo ห้าร้อยสี่สิบครับ combo สามยังไง สวยหนึ่ง โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะบักหยองพาปั่นนะครับผมอ่าวันนี้ก็อยู่ที่เกมของค่าย AMB อีกแล้วนะครับผมก็มาดูนะฮะทุนหนึ่งหมื่นจะเป็นยังไงนี่ครับผมแต่ก่อนที่ไปเล่นกันนะก็ดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะ bet ร้อยไปเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม auto spin ไปนะฮะ มาแล้วครับเปิดแรกสองร้อยนะครับผมมาดู โบบานไปอีกสามสิบบาทนะครับผมมาดู โบไปอีกครับผมมาดูสวยๆ แล้วดอกนี้ยังไงครับโอ้ยเก้าร้อยเลยนะฮะคนดู โบไปอีกครับคนดูสวยมันสวย สวยครับคนดูมา big win ไปนะครับผมมาดูชิวๆนะฮะคนดู หนึ่งพันสิบห้าบาทนะครับผม อันนี้คืออะไรเข้าฟรีเกมเหรอ ดูไม่ทันท่านผู้ชม เอาห้าฟรีแล้วกัน ได้ฟรีเหรอท่านผู้ชม ฮะ คูณมาอีกหนึ่งนะครับผม สวยแปดร้อยนี่ครับผม บวกอีกคูณเป็นคูณห้าแล้วนะครับผม โอ้โหสวยเพิ่นสวย อุ้ยหกร้อยคนดู ฟรีสุดท้ายนะครับผม โอเคนะฮะรู้เรื่องนี้ครับผมเจ็ดฟรีได้มา สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทนะครับผม โบะไปคนดูแปดสิบบาทนะครับผม กำไรมาเรื่อยๆเลยนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยูฮู ยูฮูมา เดี๋ยวเพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชม bet สามร้อยไปเลยแล้วกันนะครับผม ย่า <coughs> มา ชิล ไปกันเรื่อยๆครับสามร้อยสิบ สอง combo ห้าร้อยสี่สิบครับ combo สามยังไง อือหือ สวยหนึ่ง combo แล้วนะ ถ้าสี่ combo น่าจะเข้า free game นะฮะ น่าจะเหมือนแบบเกมแบบพวกโลมาหรือเปล่านะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย สอง combo แล้ว โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะ ถ้าเกมไม่ไหลอ่ะ คนดู ดูดิ บางทีก็มาทีละ combo เดียว สามสิบบาทครับผม bet สามร้อยชิวๆ free game ก็แบบไม่มีซื้อนะฮะ <laughs> โอ้โห ต้องรอ combo อย่างเดียว combo สองครับร้อยแปดสิบ combo สามมีไหมโอ้โห ตัวนี้แถวสองไม่มี มาครับเจ็ดร้อยห้าสิบ มาทีละ combo อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม โบบากันไปอีกร้อยแปดสิบบาท สอง combo ครับอีกร้อยแปดสิบมา combo สาม เออ combo สี่ต้องมาแล้วแหละท่านผู้ชม โอ้โหอีก combo เดียวได้ free game โอ้โหสภาพ ตรงนี้ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมท่านผู้ชม กำไรยังไม่มาเลยเล่นเกมนี้ โอ้โห ได้ยากมากเลยเกมค่อนข้างที่จะแบบเกลือนิดนึง ลองเปิดเทอร์โบหน่อยแล้วกัน สอง combo ครับยังไงท่านผู้ชม สาม combo ครับคนดูอีกหนึ่ง combo เท่านั้น ยาฮูไม่มาเลย สอง combo ท่านผู้ชม สาม combo ท่านผู้ชม โอ้โหยากมากจะเข้าสี่ combo ย่า ยูฮู คอมโบที่สี่ไม่มีมันเป็นยังไงวะเนี่ยคนดูโอ้โหเริ่มจะหัวร้อนแล้ว <laughs> โอ้โหสภาพนะฮะ เหลือ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วอ่ะท่านผู้ชม อุ้ยสามร้อยสิบ สวยดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบไหลต่อหรือเปล่าคนดูสวยครับคนดู หนึ่งพันสามสิบห้า บาท โอ้ยกว่าจะได้คนดู เงียบเหงามากเลย ขนาดเป็นสามร้อยนะเนี่ย โอ้โหไม่แนะนำทำตามนะท่านผู้ชมนะฮะโอ้โห มาสี่ร้อยสุดท้าย วัดสุดครับท่านผู้ชม ลดเบ็ดด่วนๆเลยท่านผู้ชมไม่ไหวแล้วนะฮะล่าสุด เหลืออยู่ร้อยกว่าบาท <coughs> อือหือ สามสิบสุดท้ายมา สองคอมโบครับผมท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ โดนเหมือนตามเคยนะครับผมก็ เดี๋ยวมีแก้ อี พี สองแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะโอ้โหไม่ไหวจริงๆนะครับผมแข็งโป๊กเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปนะแล้วก็ใครที่ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะเดี๋ยวไปลองให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับ